พระพุทธเจ้าท่านสอนพระธรรมบทหนึ่ง เรียกว่าอปันนกปฏิปทา แต่ว่า <coughs> มีการปฏิบัติอย่างหนึ่งที่ไม่ผิดเลย รู้สึกอยู่กับตัวเองรู้สึกอยู่กับกายรู้สึกอยู่ที่กายของเรานี่ มีสติรับรู้อยู่กับตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย3อย่าง เรื่องพละธรรม5ประการ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ก็จะรู้แค่ว่าจิตต้องผูกติดอยู่กับพุทโธนะต้องพุทโธอย่างเดียวอะไรอะไรก็ต้องพุทโธอย่างเดียวครับเวลาทำสมาธิ ทำไปทำไปแล้วก็จิตก็ต้องอยู่กับพุทโธอย่างเดียวแล้วก็หลงไปกับพุทโธ อันนี้ผิดนะครับ ผิด ทำไมถึงบอกว่าผิด <coughs> หลวงปู่มั่นท่าน สอนแล้วก็เน้นหลวงพ่อก็เน้นหลวงพ่อก็เน้นหลวงปู่มั่นก็เน้น ท่านเน้นเรื่องพละธรรม5ประการอันนี้สำคัญมาก ในการประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาในการประพฤติปฏิบัติสมณธรรม ไม่ทิ้งพละธรรม5ประการนี่ถือว่าเป็นเรื่องถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านสอนพระธรรมบทหนึ่ง เรียกว่าอปันนกปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย ข้อปฏิบัติในโลกใบนี้นะ มันยังมีเรื่องผิดอยู่ ถูกมันก็มีอยู่ผิดมันก็มีอยู่ในเรื่องผิดมันก็ยังมีเรื่องถูกอยู่ในเรื่องถูกมันก็มีเรื่องผิดปนมาอยู่ แต่ว่า <coughs> มีการปฏิบัติอย่างหนึ่งที่ไม่ผิดเลย เรียกว่าอปันนกปฏิปทาอปันนกปฏิปทาข้อที่หนึ่งคืออินทรียสังวรรู้สำรวมอยู่ในกาย นี่ข้อนี้ให้รู้อยู่ในกายอันนี้ไม่ผิดเลย รู้สึกอยู่กับตัวเองรู้สึกอยู่กับกายรู้สึกอยู่ที่กายของเรานี่ ข้อนี้ไม่ผิด ข้อที่สอง การอดนอนการผ่อนอาหาร การผ่อนอาหาร การทานให้น้อยปรารภความเพียรให้มากอันนี้ก็ไม่ผิดเลย ประการที่สามชาคริยานุโยคการที่ทำปรารภความเพียรอยู่บ่อยๆมีสติรับรู้อยู่กับตัวเองอยู่บ่อยๆนี่เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย3อย่าง อย่างแรกคือการสำรวมอินทรีย์อย่างที่สองการทานให้น้อย อย่างที่สามการปรารภความเพียรครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่า กินน้อยนอนน้อย อดทนให้มากปรารภความเพียรให้มาก3อย่างนี้ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย ทีนี้หลวงปู่มั่นนี่ท่านสอน เรื่องพละธรรม5ประการ ไอ้พละธรรม5นี่หรือว่าอินทรีย์5นี่ เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลยเหมือนกัน เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเลย หลวงพ่อท่านเบื้องต้นหลวงพ่อท่านสอนเรื่องสติ6ขั้นตอน โยมคงเคยได้ยินท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมพูดบ่อยๆเรื่องสติ6ขั้น ตั้งแต่สติสัมปชัญญะนี่ขั้นที่1ขั้นที่2เรียกว่า สติปัฏฐาน ขั้นที่3เรียกว่าสติพละ ขั้นที่4เรียกว่าสติอินทรีย์ ขั้นที่5เรียกว่า สติสัมโพชฌงค์ ขั้นที่6เรียกว่าสัมมาสติ สติ6ขั้นนี่เป็นลำดับขั้นตอนของการฝึกสติ เป็นลำดับขั้น เมื่อจิตเรามีกำลังแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นสติก็จะพัฒนาให้ตัวเองแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นจนสุดท้ายหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์ท่านใช้คำว่า มหาสติมหาปัญญา ไอ้จิตดวงนี้ที่จะสามารถหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ต้องเป็นมหาสติ แล้วก็เป็นมหาปัญญาเพื่อจะละชาติกับทั้งวาสนาให้ได้ ท่านจึงเรียกว่ามหาสติมหาปัญญาตอนนี้พวกเรา ถ้าสังเกตตัวเอง สติเราตอนนี้อยู่ในขั้นไหนเหมาะสมกับการพ้นทุกข์หรือยังในต้องพิจารณาตัวเอง สติที่ มีความรู้บ้าง เผลอบ้างรู้บ้างเผลอบ้างรู้บ้างท่านเรียกสิ่งนี้ว่าสติสัมปชัญญะ มีความระลึกได้บ้าง เผลอไปคิดบ้าง ระลึกได้บ้างเผลอไปคิดบ้างท่านเรียกว่าสติสัมปชัญญะ ถ้าเราฝึกอยู่กับสติบ่อยๆในที่นี้ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าตัวรู้หรือเรียกว่าผู้รู้นั่นแหละ ถ้าเรามีสติรู้อยู่ทุกอิริยาบถ มีสติรู้อยู่ในการเคลื่อนไหวของกายในการรู้สึกของใจในการมีความคิดมาปรากฏ ในจิตหรือรู้การกระเพื่อมของจิตรู้การขยับของจิตอย่างนี้ท่านเรียกว่า สติปัฏฐาน เมื่อกายมีอะไรมากระทบ จิตเราคิดอะไรอยู่รู้ทันมัน สติสัมปชัญญะอาจจะรู้ตามบ้างอาจจะรู้ทันบ้าง แต่ถ้าเป็นสติปัฏฐานนี่คือรู้ทันมัน รู้ทันจิต ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณใน กายในเวทนาในจิตในธรรม รู้ทันอาการนี้ท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน พอสติปัฏฐานหยั่งลงจนชัดเจนชัดแจ้งแล้วมันจะมีสติตัวหนึ่งเกิดขึ้นท่านเรียกว่าสติพละคือสตินี้มีกำลัง สติมีกำลังสามารถรับรู้สามารถมีกำลังต่อสู้กับความคิดได้ มีกำลังที่จิต หนีไปคิด จิตมี ความรู้เข้ามาจรคือมี อารมณ์เข้ามาปรากฏสตินี้มีตัวรู้มีกำลังที่จะต่อสู้กับความคิดนี้ได้ แล้วรู้แม้แต่กระทั่งความคิดมันเกิดขึ้นความคิดมันตั้งอยู่ความคิดมันดับไปมีกำลังตั้งขึ้นอย่างนี้ท่านเรียกว่าสติพละ ถ้าสติมีกำลังมากกว่านั้นอีก เป็นสติควบคุมความคิดได้ รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นความคิดนี้เกิดขึ้นดีหรือไม่ดีความคิดเกิดขึ้นนี้มีกำลังมากหรือน้อยสามารถเอาสตินี้ควบคุมความคิดรู้เท่ารู้ทันและกำจัดความคิดได้ท่านเรียกว่าสติอินทรีย์ คือเป็นใหญ่แล้วตอนนี้สติเราเป็นใหญ่แล้ว สามารถควบคุมความคิดได้สามารถรู้คิดได้สามารถเป็นเจ้าของความคิดได้ สามารถควบคุมจิต สติตัวนี้มีกำลังเหนืออารมณ์ทั้งปวงเป็นใหญ่แล้วชัดเจนชัดแจ้งแล้วท่านเรียกว่าสติอินทรีย์ พอสติอินทรีย์เกิดขึ้นสติที่จะน้อมนำไปสู่ความตรัสรู้ เป็นสติมั่นคงท่านจึงเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์น้อมเอียงไปทางการตรัสรู้น้อมเอียงไปทางพ้นทุกข์จนที่สุดทั้งปวงสติเกิดขึ้นอย่างมีกำลังมี เป็นหนทางของความถูกต้องแล้วเป็นหนทางเป็นกำลังที่มากขึ้นแล้วเป็นมหาสติแล้วท่านจึงเรียกว่าสัมมาสติ สติอย่างนี้พร้อมกับการที่จะ บรรลุธรรมสติอย่างนี้พร้อมกับการที่จะพ้นทุกข์แล้วลำดับขั้นตอนของสติจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ เริ่มจากการรู้สึกเท่า แล้วก็รู้สึกทัน รู้เท่าแล้วก็รู้ทันก่อน ฉะนั้นเบื้องต้นก่อนที่จะรู้เท่าหรือรู้ทันก่อน ครูบาอาจารย์จึงมุ่งเน้นให้พวกเรารู้อยู่ที่ พละธรรม5ประการ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไอ้ตัวนี้สำคัญมาก เราไม่เข้าใจในการปฏิบัติเราไม่เข้าใจกลไกนี้เวลาปฏิบัติเราจึงปฏิบัติไปอย่างที่ แล้วแต่จิตจะพาไปแล้วแต่กำลังจะเป็นไป ถ้าจิตมันเป็นไปโดยธรรมชาติท่านทั้งหลายผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจนะว่าเรามาทำสมาธิคือเรามาฝืนธรรมชาติ ตอนนี้เรากำลังฝืนธรรมชาติอยู่เราไม่ได้เป็นไปโดยธรรมชาติธรรมชาติของจิตมันชอบหนีไปคิด ที่หลวงพ่อเรียกว่ามันชอบไปกินอารมณ์เพราะอารมณ์เป็นอาหารของใจ ฉะนั้นมันชอบไปกินทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจถ้าจะปล่อยมันไปตามธรรมชาติจิตก็จะหนีไปกิน อารมณ์เหล่านั้น แต่ที่พวกเรามาทำสมาธิคือเรามาฝืนธรรมชาติใจ คือเราไม่ปล่อยให้มันหนีไปกินเราให้มันกินแค่อาหารที่เรายื่นให้ นั่นคือพุทโธ เรามีอาหารที่จะยื่นให้เป็นอารมณ์เดียวคือเอาพุทโธใส่ลงไปแทนอารมณ์ทั้งหลาย มันก็เหมือนเรานั่นแหละจิต ไม่แตกต่างเลยเราเป็นอย่างไรจิตก็เป็นอย่างนั้นจิตเราเป็นอย่างไรตัวเราก็เป็นอย่างนั้น ลองโยมทานไข่เจียวทุกมื้อสิ เนี่ย ลงไปเนี่ย ทานไข่เจียวนะ กลางวันทานไข่เจียวนะพรุ่งนี้ไข่เจียวนะกลางวันทานไข่เจียวนะพรุ่งนี้ไข่เจียวนะไข่ทุกวัน โยมจะเป็นยังไง เราก็บังคับให้มันพุทโธอย่างเดียวเนี่ยนะ แล้วมันก็ดิ้นรนในทีเนี้ยจิตมันก็ดิ้นรนเหมือนกันแค่เราทานมื้อเดียวซ้ำๆๆๆเดี๋ยว เช้าลวกผักกลางวันลวกผักเช้าลวกผักกลางวันลวกผักเช้าลวกผักกลางวันลวกผักกินจนหน้าจะเป็นผักอยู่แล้วกินจนหน้าจะเป็นไข่อยู่แล้วนะ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร